วาด้วยอะ
ไหนอะผีอยู่ไหนอะไม่เห็นมีเลย
โอ้ยพี่มันก็ยังไม่ออกมาตั้งแต่แรกหรอกมั้งพี่เปิดเลยพี่เปิดเลย
มีประตูมีประตู ประตูไหนเนี่ยเปิดยังไงวะ
คลิกคลิกที่ประตู
อุ้ยเหี้ยเออได้อยู่ได้อยู่สบายสบายไปดิไปดิ มีไฟฉายไหม
พี่คนเดียวไม่ใช่เหรอ
ไม่กลัวอุ้ย
ไม่มี
ตามรอยตีน ตามรอยเท้าไป
รอยเลือดรอยเลือด
รอยเลือดรอยเลือดโอ้โหไอ้เหี้ยตีนเป็นฝีหรือไงหรือไงวะ เลือดเต็มพื้นเลย ฮันเน่เน่สวัสดีครับ ท่านผู้เจริญและท่านผู้มีเกียรติฮัลโหล Where you come from?
พี่เปิดเลย
I see you. I want to see you. I love you the ghost. You are friendly? Yeah, I friendly ghost. Yeah, ghost my friend. <laughs> I am อะไรครับเนี่ย อุ๊ย มีกระเป๋าด้วยอ่ะ กระเป๋านักเรียนเหรอ
มีพี่เข้า
โอ้ อุ๊ยอุ๊ย เสียงเหี้ยอะไร เสียงช็อต เจ๊ดเจ๊ด
มาพี่มา
ฮัลโหล ghost สวัสดี how are you ยังได้อยู่ <laughs> อาจู เฮ้ยอะไรอะ
พี่หันหลังหันหลัง หันหลัง หันหลัง
อ๋อ Hello God my friend how are you today? I'm fine. I love you God. Yeah.
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตาม
เฮ้ยมึงอยู่ไหนกันเนี่ยไอเด็กเหี้ย มึงอยู่ไหน มาช่วยมารับกูก่อน ว้ายเฮ้ยเหี้ยไม่เหี้ยเลยนะ โอ้ย